ยังคงเป็นประเด็นดราม่ารัวๆนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างไมเคิล ริทของเรา ที่ได้ออกมาขอโทษพระเอกหนุ่มอย่างโป๊บธนวัฒน์ของพวกเรานะคะ จากกรณีที่มีเหตุการณ์ดราม่าในงานสนามบอลกีฬาของช่องสามภายใต้ชื่อ ห้าสิบสี่ ปีสาม Miracle ที่ช่องสามนั้นจัดขึ้น โดยมีการแชร์คลิปดังกล่าวของพระเอกหนุ่มรุ่นน้องขณะอยู่ในสนามบอล และโดนพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างไมเคิล ริทเบียดกระแทกจากด้านหลังจนล้มไปกองกับพื้นด้วยสีหน้าของพระเอกหนุ่มโป๊บที่เจ็บปวดนะคะ เราก็จะมาดูบางช่วงบางตอนกันนะคะ คุณผู้ชม
ไมเคิลพริตนะครับที่อยู่กับฟันลงสนามโอ้ยนี่ครับโดนเบียดจากด้านหลังครับ เป็นไมเคิลพริตนะครับที่ เอาครับสีฟ้าสีฟ้าโอ้โหเลย ผู้สินให้ลูกได้เปรียบนะครับอ่ะพอไม่ได้เปรียบก็เลยเป่ากลับมาครับให้สีฟ้าได้ฟรีคิก
ด้านพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างไมเคิล ริทก็ได้ออกมากล่าวอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าผมขอโทษทุกๆคนนะครับ ที่ทำให้แฟนคลับของพี่โป๊ปและแฟนคลับของช่องสามไม่พอใจ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมเองก็รู้สึกไม่สบายใจในระหว่างเกมผมก็ได้เข้าไปขอโทษพี่โป๊ปด้วยตัวเองถึงสามครั้ง เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ในวงการบันเทิงต่อไป ทุกคนย่อมมีความผิดพลาดกันได้เสมอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์